เรามาดูนะคะ คลิปที่3เนาะการใช้ไม้นะคะใช้ไม้นะมือเรามีน้ำมันใช่ไหมคะ ทาปึ๊บนะคะ ไม้ขูดใต้ตาตุ่มครูจะให้ขูดแนวนี้นะคะมันจะได้มดลูกอัณฑะรังไข่นะ ไม้ขูดใต้ตาตุ่มนะคะ ไม้ขูดใต้ตาตุ่ม นะคะ ต่อมานะคะไม้วนหลังเท้านะคะวนขึ้นนะคะการใช้ไม้วนขึ้นนะการใช้มือวนลงนะคะวนขึ้นนะคะ ต่อมาเลยนะคะใช้มือที่ถนัดเลยนะ ไม้ขูดใต้ตาตุ่มด้านในค่ะ นะคะไม้ขูดใต้ตาตุ่มด้านใน นะคะ ต่อมานะคะไม้วนข้างเท้า นะคะ วนขึ้นมาที่หลังเท้าเลยนะคะวนขึ้นมาที่หลังเท้าเลยนะให้รู้สึกสบายกันไปเลยนะ คะไม่เบาแล้วก็ไม่หนักพอดีพอดีนะคะต่อมานะคะ ไม้แซะล่องนิ้วด้านหลังเท้า นะคะไม้แซะล่องนิ้วด้านหลังเท้ากล่องเสียงหลอดลมทรวงอก ทรวงอก นะคะ หูชั้นในหรือระบบประสาทนะคะต่อมานะคะไม้ปอกกระเทียมตรงนี้นะคะได้หน้าผากความคิดความจำด้านหน้าเนาะนะคะเนี่ยค่ะ หน้าผากเนาะ ทุกนิ้วเลย นะคะ ต่อมานะคะต่อมานะไม้เหล่านิ้วค่ะ อันนี้ได้ก้านคอเนาะนะคะไม้เหล่านิ้วค่ะ อันนี้ก็จะได้ในเรื่องของท้ายทอยนะคะตา นะคะตา ตา นะคะแล้วก็ตานะต่อมาก็จะมาเป็นหู หู หู แล้วก็หูนะคะต่อมานะคะไม้รีดท้องนิ้วแนวตั้งค่ะคอไอคันคอเจ็บคอเนาะ นะคะ ตา ตา หู หู ต่อมานะคะไม้ปาดคอนิ้วแนวนอนให้เราใช้นิ้วโป้งช่วยดันนะเนี่ย ไม้ปาดคอนิ้วแนวนอนปาดให้ทั่วๆคอเลยนะคะก็ได้ในเรื่องของคอไอคันคอเหมือนกันนะคะเนี่ยอันนี้ได้ตา ตานะคะแล้วก็หู หูนะคะ ไม้รีด เนินนิ้วโป้ง นะคะ1 2 3ต่อมาไม้รีดเนินฝ่าเท้า1 2 3ต่อมานะคะไม้รีดฝ่าเท้า3แนวนะคะ กลาง1 2 3ใน1 2 3นอก1 2 3ไม้ซิกแซกนะคะเอาที่ฝ่าเท้านะ หรือไม้ฟันปลานะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ต่อไปไม้วีคว่ำเนินส้นเท้านะคะวีคว่ำลงไปนะคะอันนี้จะได้ในเรื่องของลำไส้ใหญ่ขาลงให้ถ่ายง่ายนะคะ ต่อไปค่ะไม้ขูดส้นเท้าอันนี้ได้ มดลูกนะคะเนาะเสร็จแล้วนะคะวางไม้ลงนะคะเราจะจบงานด้วย F5 ท่านะคะ 1F 1 2 3 2 โป้งคู่รีดฝ่าเท้าขึ้นลงต่อเนื่อง โป้งคู่รีดฝ่าเท้าขึ้นลงต่อเนื่องนะคะ F5 ท่าคือ F ผ่อนคลายเนาะต่อมานะคะท่าที่3ฉีกทุเรียน1 2 3ขึ้นค่ะ1 2 3ขึ้นค่ะต่อไปนะคะน้ำตกค่ะ กล่องเสียงหลอดลม ทรวงอก ทรวงอก แล้วก็หูชั้นในหรือระบบประสาทเนาะ เสร็จแล้วก็ F ค่ะ ค่ะ